乾杯
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama, right? Happy birthday to you.
เป่าแล้วนะเป่าแล้วนะเป่าแล้วนะ
Okay, happy birthday. Okay.
เจ
Dun, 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 no.
โน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I like the
My Days
あそこです。
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดคุณแม่ค่ะ เย้เอริกรู้ไหมวันเกิดคุณแม่รู้ไหมรู้ไหมครับ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหรอ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดไม้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า1วันนี้เนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยตอนเช้าเดี๋ยวจะพาเอริกไปโฮยเกนหรือไปเนอร์เซอรี่นี่เอง เอริกอยากไปเนอร์เซอรี่ไหมโฮยเกนคิไต
保育園行きたい。
行きたいโฮยเกน行きたいนะคะ ก่อนอื่นเช้านี้เดี๋ยวจะพาเอริกไปโฮยเกนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถือโอกาสไปทำสีผมซะหน่อย เพราะว่ามาญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ผมแบบสีตกหมดแล้ว แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็ไปรับเอริกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอเล็กก็นัดเจอที่สถานีโตเกียว ก็ไม่รู้เหมือนกันจะพาไปไหน อาจจะพาไปกินข้าวมั้งนะคะ แล้วเจอกันค่ะอิโก เอริกโย วิ่งเลยวิ่งเลย ตอนนี้ยังอยู่ซอยบ้านอยู่ยังไม่ต้องใส่หน้ากากไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปถึงโรงเรียนต้องใส่นะครับ วิ่งไปนู่นละ ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปส่งเอริกที่โรงเรียนนะคะ อากาศหนาวมากเลยตอนนี้ เอริกちょっと待ってโอ้お友達がいるよ
まだ来てないよ。
มีเพื่อนอยู่ที่สวนสาธารณะด้วย เอริกちょっと待ってเอริกขึ้นมาขึ้นมาแล้วเราไปโรงเรียนเราไม่ไปสวนสาธารณะครับ อยากเล่นนะคะ ตรงนี้สวนสาธารณะนะคะ มีเด็กๆในนู้นเอริกเดี๋ยวเราไปตรงนู้นครับ
ไป
เดี๋ยวเซนเซพาไปมานั่งตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เอริกเพื่อนไปแล้วปะเอริกอยากวิ่งอีกแล้วนะคะ อ้าว อ้าว อ้าวหกล้มเลยได้เจ้าบุได้เจ้าบุอีตักกุไหนอีตักกุไหน มาลุกขึ้นมา
สกปรก
สกปรกมาคุณแม่ปัดให้ไหน นี่นะระวังนะเอริกวิ่งได้แต่ต้องระวังนะครับ รู้ไหมรอด้วย จะจางเสร็จแล้วค่ะ ผมทรงใหม่นะคะ เป็นไงบ้างทำสีแดงนี่ออกมาเป็นสีอย่างนี้เลย ออกแดงมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวก็จะไปรับเอริกนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปเจออเล็กแล้วเจอกัน ไปรับเอริกมาแล้วนะคะ ตอนนี้กลับมาเปลี่ยนเสื้อที่บ้านให้เอริกแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะหนาวนะคะ ก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อที่บ้านแล้วก็กำลังจะไปหาเล็กที่สถานีโตเกียวแล้ว มาถึงสถานีโตเกียวแล้วนะคะเอริก แต่ว่าอย่างที่ทราบนะสถานีโตเกียวคือทางออกมันเยอะมากเลยอะอเล็กบอกให้ไปเจอที่ทางออกยายสื่อเดี๋ยวเราหาทางออกกัน เดี๋ยวจะได้เจอป้าป่าแล้ว เย้อีโก้เราจะไปที่ทางออกนี้นะคะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยสถานีโตเกียวช่วงนี้ก็คนน้อยอะนะไม่ค่อยมีคนเลยเอริกเดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บนึง เด็ดเด็ดเด็ด ไปเลย มาถึงที่จุดนัดพบแล้วนะ แต่ว่ายังหาอเล็กไม่เจอนะคะ ตอนนี้รอให้อเล็กเดินมาก่อน เอริกหิวไหมคะ
หิว
หิวแล้วเหรอ เอริกรู้ไหมวันนี้วันเกิดคุณแม่รู้ไหม
Happy birthday คุณแม่
ภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไง
誕生日おめでとう。
すごいじゃんโอ้パパ来たパパ来たパパ来たよパパ来たเย่วิ่งไปหาป้าป่าเลยเอริกวิ่งไปหาป้าป่าเร็วกลัว
Happy birthday.
เจออเล็กแล้วค่ะ ไปไหนอ่ะโดโกอิกุเนาะ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ยอมบอกอ่ะ เอริกมาถึงก็อ้อนป้าป่าเลยนะ ดูอ้อนใหญ่เลยนะโอโมย
もうこの
โอโมคือไหนเนาะโดโกอิกุเนาะ
Need to catch some taxi.
อเล็กบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นแท็กซี่นะคะซามุย
Yeah.
ดูเอริกสิอ้อนใหญ่เลยอ่ะ เอริกบอกว่าหิวใช่ไหม
แม่เอาน้ำก็ซื้อจะเลย
ちょっとเอริก
แม่หิวไหม
นิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ไหนอ่ะ ไม่บอกดูไม่ยอมบอกนะคะ
Ah, sorry, it's Demaru, yeah. It's not, it's
นี่นะคะ ตึกนี้นะคะ หน้าสถานีโตเกียวเลยเป็นตึกที่อเล็กทำงานอยู่นะคะวันนี้เลิกงานแล้วเนาะเลิกงานแล้วก็ไปได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันโอ้โหดูทางม้าลายยาวมากดูทางม้าลายยาวมาก <laughs> ยาวมากเลยเนาะ
สุขุมวิทซอยหนึ่ง
คือคุยถ้อยหนึ่งแต่นายเหรอ
อันนี้พังอะไร
ทางม้าลายยาวมากเลยเนาะเอริกเนาะ
Yeah.
จะขึ้นแท็กซี่กันนะคะ ลายโอลิมปิกเลย ขึ้นมาแท็กซี่นี้แล้วนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นแท็กซี่ เป็นแบบแท็กซี่โอลิมปิกอะปี 2020เอริกตื่นเต้น เอริกแท็กซี่แล้ว เอริกแท็กซี่ครับเนี่ยแท็กซี่ เอริกขึ้นแท็กซี่ญี่ปุ่นครั้งแรกเนาะ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ รีวิวรถแท็กซี่เลยนะคะ รถแท็กซี่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเนี่ยเป็นพลาสติกใสๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีทีวีให้ดูตรงนี้ด้วยนะ ก็คล้ายๆทรงอังกฤษอะเนาะใช่ไหมเนาะ
อืม
ข้างหน้าก็จะมีป้ายชื่อนะคะ บัตรประจำตัวของแท็กซี่ ดูรู้สึกนั่งสบายกว่าสมัยก่อน นั่นดัดเต้
お腹すいてる。
หิวข้าวเหรอครับ รอแป๊บหนึ่งนะเด็กเดี๋ยวก็ถึงแล้วป้าป่าบอกว่าอยู่ใกล้ เอกตื่นเต้นไหมเนี่ยนั่งแท็กซี่เนี่ย
まだ赤やから。
มาดากาดากาเนี่ยย้ายมานั่งตักป้าป่าแทนนะคะ นั่งดูทีวีบนรถแท็กซี่ ถึงแล้วอเล็กบอกถึงแล้วโรงแรมนี้พินนินซูล่าโรงแรมเพนินซูล่ามาทำอะไรที่นี่อเล็กอะไรล่ะฮะ
ไม่ยอมบอก
着いた？
着いたよเอริกโชคดีเนี่ยวันนี้ที่แต่งตัวดีหน่อยอเล็กไม่บอกเลยว่ามาไหน สุดยอดเลยเอริกป้าป่าพามา นั่งรอป้าป่านะไม่รู้ป้าป่าทำอะไรไปคุยกับ front ไปนั่งเรียบร้อย
ไปนี่ไหม
ยังไม่ขึ้นครับเรารอป้าป่าก่อนครับ
お腹すいてる。
お腹空いてるちょっと待ってねสรุปเช็คอินเหรออเล็ก เราเจอค้างที่นี่เหรอ จริงอ่ะ Thank you เอริกเราจะนอนที่นี่
お腹すいてる。
วันนี้เรานอนที่นี่ครับ
ไปไหน
วันนี้เรานอนที่โรงแรมไง
ไปไหน
นอนที่โรงแรมที่นี่ครับ ว้าว สรุปเรานอนที่นี่คืนนี้นะคะ โรงแรมเพนินซูล่า ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยอ่ะทำไงดี เอริกก็ด้วย <laughs> โนโชเอริกตื่นตาตื่นใจ B so I didn't bring any clothes
It's okay. You have everything.
ไม่มี อะไร เอามาเหรอ เรากำลังจะขึ้นไปดูห้องกันนะคะ นี่มานี้แล้วมาแล้วเอาถอดหน้ากากก่อนแป๊บหนึ่งโดโชอเล็กเคโชฮิโมโมติกเตนายไม่ได้เอาเครื่องสำอางมาด้วย เสื้อผ้าพวกนี้จะทำยังไงเนี่ย หน้าสดแน่ๆเลย ปาเอ้ยทางนี้ครับทางนี้ครับปาตามป้าป่าไป ไปตามป้าป่าแล้วปะไปเลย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 เอริกบอกคิวแล้วว้าวเฮ้ยすごいจังโอ้โห bathtub ห้องน้ำเอริกเราไปดูห้องนู้นโอ้โหห้องแต่งตัวมีห้องแต่งตัวด้วย เอริกบอกโอ้โหไอห้องสูทเหรอเนี่ยอเล็ก suite room
I don't know.
ไม่ได้ดูด้วย
すごい広いわ
But here they don't have cheap. Well, they don't have like small cheap.
อ๋อ happy birthday ว้ายพี่กี
And that's not everything.
อ๋ออเล็ก thank you
ฮัลโหล
Okay.
ฮัลโหลครับ
อ้าวดูเอริกโทรหาใครครับ
Yeah, this time I decided not to experiment, and
อะไร อ่ะ
you said you like Belmer, right?
อ๋อ thank you
So you like small one?
ฮัลโหล
I just decided to get like.
thank you thank you <laughs> ของขวัญวันเกิดค่ะวิวสวยมากเลย ขอบคุณค่ะ เอริกไปกินข้าวกันไหนบอกหิวไงปะไป ตามป้าป่าปะ
Eric, пойдем кушать. Пойдем кушать.
ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมากินเค้ก
What about?
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะ ไปดินเนอร์กัน ไปที่ไหนดีก็ไม่รู้
เอาจือไปด้วย
เขาทำเค้กนะคะ เขาทำเค้กอยู่นะว้าน่ากินมากอ่ะ น่ากินมากเขาบอกเค้กขายหมดแล้วนะคะ ต้องขึ้นลิฟต์ต่างหากนะคะ ของปีเตอร์นะคะ
Peter.
ปีเตอร์
Yeah,
ลิฟต์ตัวนี้ไปแค่ชั้น
23.
24 เท่านั้น ถึงแล้วนะคะ ที่ร้านอาหารปีเตอร์ ให้พ่อลูกเขาเดินไปก่อน วิวสวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ เขาก็มีหน้ากากให้นะคะมีดิกเอาน้ำไหมอยู่น้ำไหมกินน้ำอ่ะถือกินครับ ลายน่ารักเนาะระวังหกนะ ระวังหกนะ
See you.
อยากกินอันนี้
乾杯
อยากกินอันนี้
อันนี้ของผู้ใหญ่ครับ เอริกกินอันนี้ขม อันนี้ขม
อันนี้ขมไหม
อันนี้ไม่ขม อ๋อ เอริกมาแล้วของเอริกครับ กินอันนี้ดีกว่า เอริกบอกไม่ไหวแล้วกินขนมปัง ก่อนแหละ
Eric, French fry, you know?
กินเฟรนช์ฟรายหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วกิน fish and chips ก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วครับหิวมาก โอเค
อาจืด
จัดไปครับอาจุยนะอาจุย
Okay. Eric.
คุณแม่ตัดปลาให้ก่อนปลาร้อนนะคะ วันเกิดดิฉันนะคะ
French fry in five-star hotel.
เฟรนช์ฟรายโรงแรม5 ดาว
บูเบ้ฟูฟูฟูเละ
ฟูฟูโคเดฟ
อย่าเป่าอันนี้อย่าเป่า
มา これ食べてみて大丈夫
อาจืด
熱い <laughs> まだ熱いか熱いね
เอออาจืด
熱い熱い
อะไรไหม
อร่อยไหมครับป้าป่าถาม
อร่อย
熱くないよ scallop นะคะหอยเชลล์หิวละกินเลยดีไหมคนนี้ไม่สนใจคนนี้กินเร็วนะคะของอเล็กมาแล้วนี่อะไรคะอเล็ก
松坂ビーフ
มาซูซากาบีฟแล้วก็อันนี้อะไรนะ
松坂屋
ลืม <laughs> รู้แต่ว่ามันน่าจะอร่อยอะเนาะ
Wagyu.
วากิวทาเบโยทาเบโยซอสเขาบอกว่าเป็นซอสอะไรนะ
I didn't remember.
<laughs>
Hachimitsu something. Cheese, blue cheese hachimitsu.
น้ำผึ้ง อ่ะ blue cheese blue cheese น้ำผึ้งนะคะ
Mm.
อร่อย
How is it?
อร่อยอร่อยโอเค
Okay. Before you said Aroi, check this out.
นี่ว่าแล้วก็
นิ่มๆ
ความรู้สึกไม่เหมือนเนื้อเลยความรู้สึกเหมือนเยลลี่คืนนี้เรานอนที่นี่นะเอดิโอเคไหมไม่ได้กลับบ้านไม่มีชุดเปลี่ยนด้วยนะ ไม่มีชุดเปลี่ยนด้วยนะ
อยากไปโรงเรียน
ไปโรงแรมนี่ตอนนี้เอริกอยู่โรงแรมนี้ครับอิ่มหรือยังเนี่ยอิ่มหรือยังดูพุงซิดูพุงคุณแม่ดูพุงซิ ดูพุงซิอร่อยมากอเล็กซ์ขอบคุณค่ะฟินมากเลยหวานมาแล้วนะคะเป็นอะไรเนี่ยพุดดิ้ง mango pudding ของโปรดเอริกเลยโออิชิเอริก
ไหม มังโก้พุดดิ้ง
วี
mango โอ้
ไอศครีม
ไอศกรีมมือไหนอ๋อโออิชิ
อะไรไหม
ชอบมากเลย
น้ำทีวี
เอากีวีเอริกบอกเอากีวี
ได้
healthy นะ healthy
Вкусно?
อุ้ยน่ะ
Вкусно?
อ๋อ вкусно ภาษารัสเซียนั่งลงดีๆครับ ป้าป่าป้อน
Оп.
<laughs> กินเสร็จแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับไปพักผ่อนที่ห้องแล้วนะคะแต่ว่าในห้องเรายังมีเค้กอยู่ใช่ไหม
อืม
เรายังมีเค้กรออยู่นะคะเอริกสบายเลยดูโอ้โห
ไอ้ไม่อยากเอา
ไม่อยากเอานี่มีรองเท้าเอริกด้วยรองเท้าจิ๋วแล้วก็มี amenity ของเด็กด้วยนะคะ
ดาดาแม่
<laughs> จิ๋วจิ๋วน่ารัก
ไอ้อยากดู
ลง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 โอริใจเนี่ยตรงนี้นะคะเป็น closet นะคะ
みんなで入ろう。
みんなでお風呂入ろうเดี๋ยวอาบน้ำกัน
エリパパとママね。ケーキ食べてからね。
โอ้โหห้องน้ำนะคะอ๋อมีโคโดโมโยนะคะบุราชีด้วยนะคะมีแปรงสีฟันสำหรับเด็กให้ด้วยนะคะน่ารักมากเลยสมกับที่เป็นโรงแรม5ดาวนี่แล้วก็มีของเล่นให้เด็กเล่นนะคะอ่างอาบน้ำสุดยอดเลยนี่มีปุ่มเต็มเลยปุ่มอะไรก็ไม่รู้สปาปุ่มอุณหภูมิดูทีวีก็ได้ตรงนี้ดูทีวีได้นะคะมาดูนี้เลยเด็กมาดูนี่นี่นะคะ
แล้ว
Okay, the moment of truth.
โอเคม่านเปิดอัตโนมัตินะคะเรากลับมากินเค้กกันแล้วนะคะตรงนี้นะคะข้างในมีขนมให้กินฟรีด้วย
โอ้บีโดราเอกิ
โอ้มีโดรายากิด้วย โอ้ someone calling มีคนโทรมาดิโทรมาถามนะคะเป็นยังไงบ้างเอริ happy birthday ร้อง
โอ้โห
happy birthday คุณแม่ร้องไง
Happy birthday คุณแม่
เอริก Happy birthday to you.
To you อ่ะ happy
Happy birthday to
ไม่รู้ด้วยไอ้
<laughs>
โอเค1 2 3
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama, right? Happy birthday to you.
เป่าแล้วนะเป่าแล้วนะเป่าแล้วนะ
Okay, happy birthday. Okay.
เซ
Dun, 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 no.
โน
Wah, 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 wah. <laughs> Susu.
เย้ thank you ป้าป้า
Yeah. มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ โอ้โหเค้กชิ้นแรกนะคะ
อยากกิน
เอกก็อยากกินใช่ไหมป้าป่าตัดให้เอริกหน่อย
ได้
いただきますわ
いただきます。
Okay, try
โอเค กินให้ ありがとう
Test, test, test.
テストให้
Evaluation.
นั่งกินก่อนเอริก
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย อร่อย อร่อยอ่ะ ชอบมากเลย ชอบตรงที่กินในห้องนอนด้วยเนาะ
これと
เนาะチョコレート美味しいね
チョコレートもいる。
うん、美味しいね。もっと食べたい。มาแล้วなんかちっちゃすぎない？ちっちゃすぎない？
お風呂してはいい。
お風呂入りたいの？
お風呂入りたい。
เอริกมันเล็กมากเลยอ้าวไปแล้วอ๋อมีตรงนี้ด้วยออกมาด้วยเนาะ
Sponge.
มี sponge ของเด็กด้วยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะそれではまたね。เอริก今日楽しかった？
楽しかった。
โอ้ของคุณแม่เอามาหนักหนักไหนเล่าให้ฟังซิเอริกคิดถึงคุณแม่ไหมครับ
คิดถึงโอ้ย持って。
โอ้わかったเอริกも持って。
もうこれ持って。